สวัสดีครับ ผมครูโทนี่ Happy Expert สร้างความสุขในชีวิตไม่ยึดติดงานประจำ วันนี้ผมมีคอนเทนต์ดีๆ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆต้องการคอนเทนต์นี้มาผมรู้ดี ก็คือ 3 วิธีจัดการเพื่อนร่วมงานนรก คือคนที่มันไม่มีความรับผิดชอบ มันขี้เกียจ แล้วมันไม่ยอมทำงานของตัวเอง มันเอางานของตัวเองพยายามไปโยนให้กับคนอื่น โดยเฉพาะมันไปโยนให้กับเรา แล้วที่สำคัญคือมันชอบไปนินทาว่าร้ายเราในทางที่ไม่ดีวันนี้เอาคอนเทนต์หรือว่าวิธีการที่เพื่อนๆสามารถจัดการตัวเพื่อนๆเอง แล้วทำให้ไอ้พวกเพื่อนร่วมงานนรกเนี่ยไม่สามารถมามีผลกระทบต่อความสุขในชีวิตของเพื่อนๆได้ อยากฟังแล้วใช่ไหมครับ ข้อแรกปฏิเสธงานที่ไม่ใช่งานของเรานะครับ คือไม่ต้องไปกลัวว่าไอ้พวกเพื่อนร่วมงานนรกเนี่ยมันจะ รู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกไม่ดีอะไร เพราะว่าการที่มันไม่ยอมทำงานของตัวเอง แล้วมันเอางานของตัวเองเนี่ยมาให้คนอื่นทำให้เนี่ยมันไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลยว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง มันไม่เคยให้เกียรติเราเลย งั้นเราก็ไม่ต้องสนใจครับ เราโฟกัสทำงานเฉพาะงานของเราปฏิเสธไปเลยว่าฉันไม่ทำ ฉันมีงานของฉัน ฉันต้องทำงานของฉัน ข้อ2ก็คืออย่าไปสนใจคำนินทาของคนเหล่านี้ เพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะทำดีหรือทำไม่ดี ก็ต้องถูกคนเหล่านี้มันนินทาอยู่แล้ว ไม่ว่ามันจะอิจฉาเราหรือว่าต้องการพูดเราในทางเสียหายดังนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจครับ โฟกัสที่งานของเรา เราทำยังไงงานของเราจะดี จะพัฒนางานของเราหรือพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แล้วข้อ3ที่สำคัญคือบริหารจัดการงานจัดการเวลาของตัวเองให้ดี เพราะว่าเพื่อนๆจะมีเวลาเหลือไปใช้ในการทำสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆรักเพื่อนๆชอบนะครับ หาเวลาว่างไปทำงานอดิเรกได้เยอะขึ้น หรือว่าไปหาทำรายได้เสริมอะไรต่างๆ มันจะทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคงมีความสุขมากขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาว่าเพื่อนๆจะเป็นเหยื่อของไอ้พวกเพื่อนร่วมงานนรกเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆจะจัดการตัวเพื่อนๆเอง แล้วทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้น ผมครูโทนี่ Happy Expert ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันครับ